เหยื่อเบิ่งเหยื่อ โอ้
ไอ้นี่เห็น งานอีกแล้ว
big size big size ใส่สามดูนี่ใส่สามแน่นอน อ่าเบิ่ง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 เสือยังใส่เสือยังมื้อนี้ใส่เสือยัง ว้าว ใส่เสือยังกูดิ ว้าวโอเคเอาเสือหมานเลยนะด้วย
ทีมงานซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึง เขื่อนน้ำเทินสองอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ เนี่ยเรามาถึงต้นน้ำเลยนะฮะ สุดยอดของ บรรยากาศในการตกปลาเลยทีเดียว โอ้กินแห้งขนาดเลยนึกว่าปลาใหญ่ <laughs> นึกว่าปลาใหญ่มันกินเนาะมันดึงเนาะ โอ้ บ่ปล่อยแล้ว ในตัวเดียวสิปล่อยวะ <laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ <laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ เออเออ โอ้โหพอดีเลยตีเขากล้องพอดีสวยมากเลยโอ้เยี่ยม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  ตีแล้วตีไข่แตกแล้วครับวันนี้ครับ มาแล้วนี่กระซูมนี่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 สวยด้วยโอ้ยสองตัวเฮ้ยสองตัว เฮ้ยอีกตัวนึง เฮ้ย เฮ้ยเสร็จละ เสร็จละ เฮ้ยมันมีสองตัวที โอ้ย โอ้ตีไข่แตกไม่พอตัวใหญ่ด้วย โอ้วันนี้ โอ้สำเร็จแล้วเออโหเยี่ยมมากเลยครับโอ้เยี่ยมจริงๆโอ้ สุดยอดสวยจริงๆเลย เออ เยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้สวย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  ครับตอนนี้ทีมงาน เวียงจันทร์กำลังเตรียมของลงเรือครับเนี่ยเนี่ย อันนี้ชุนตันเนี่ยมือ โปรเมื่อวานนี้ล่อไปสองโลเก้า เมื่อวานนี้ตีก็ตีไข่แตกตอนเย็น <coughs> แล้วก็หง นี่ครับ วันนี้ทีมงานซามูไรเบ็ดเดี่ยวก็
ห่วงได้ปะ
มาถึงที่นี่ครับ
ห่วงได้ปะ
เขื่อนน้ำเทิน โพนสะออน
ห่วงวิทย์ปะ
หล่อมากเมื่อวานหล่อ วันนี้จะล้มแชมป์วันนี้ โอ้
บอกมาได้บอก
เมื่อวานนี้เกือบตีไข่ไม่แตกครับเนี่ยรอรอมาก
บ่เด้เขายังมีเครื่องนอนเด้เครื่องนอนห้ามเปียกเลย
อาหงแหมไม่ต้องไปหมักมุ่นมากเลยเดี๋ยวดูเรารอกันโอ้
เออจังซี่ก็ได้จังซี่ก็ได้
เยี่ยมเลยนี่คืออาหงครับ มาจากเมืองนอก
อันนี้ห้ามเปียกอันนี้
วัน เฮ้ย
อ่านี่ห้ามห้ามเปียกเด้อวางให้เด้อ
ครับสวัสดีครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านวันนี้ซามูไรเบ็ดเดี่ยวก็ได้เดินทางมาถึงที่ เขื่อนน้ำเทินอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันแรก นะฮะ ไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงคอยติดตามผลงานจากซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับวันนี้ทีมงานจากเวียงจันทร์ มาทั้งสามท่านนะครับ แล้วก็นี่มาจากซามูไรเบ็ดเดี่ยว คอยดูติดตามผลงานจากซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับ ว่า จะกินดีแค่ไหนวันนี้สำหรับปลานะครับ คอยดูนะฮะ ผลงานจากซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับคอยติดตามผลงานในช่วงเย็นๆยังอยู่อีกสองวันนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง โอเคครับ มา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  โอ้ย โอ้ โอ้ตัวเดียวโดด ตัวแรกของวันนี้ครับโอ้โห นี่ครับ ตัวแรกของวันนี้ ตอนนี้ปลากินยากจริงๆลมแรงด้วยครับเนี่ยไม่ได้ตัวแรก นะครับ ออกมาแล้ว เออ สองศูนย์ <laughs> ตัวน้อยนิดเดียวบางทีละ โอ้ สองศูนย์ ตัวที่สองของวัน ครึ่งวันแล้วครับตัวที่สอง <laughs> ครับตอนนี้ตอนนี้ ติดปลาครับแต่ว่าไม่รู้จะได้เปล่าครับเนี่ยปลาพงเลยพันต่อไม้ เข้าไปอีกเข้าไปอีกเอาเลือกเข้าไปเอาเลือกเข้าไปเอาเลือกเข้าไป เอาเลือกเข้าไปใหญ่นะใหญ่นะดีใหญ่นะใหญ่นะ ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับแชมป์ใจเย็นนุ่มใจเย็นใจเย็น แชมป์มาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหสวยสวยปลาสวยมาก ผมมีเดี๋ยวครับมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นได้อยู่ผมมีอยู่ ตอนนี้ปลาตัวใหญ่ครับกำลังตีเบ็ดอยู่ นี่ โอ้โหตัวนี้แชมป์เลยครับใหญ่มากครับ ไซส์สองไซส์สามโล <laughs> ไซส์สามครับไซส์สามโอ้โห สวยมากสวยมากโอ้โหแชมป์เลยแชมป์เลย โอ้โหสวยสวยสวยไม่ไม่น้อยไม่น้อยเลยสองโลไม่ต่ำกว่าสองโล ใจเย็นครับใจเย็นโอ้ติดดีติดดีอยู่ อุ้มขึ้นเลยว่าอะไรวะดี อุ้มเลยตีเอาเอามือสองมืออุ้มเลยก็ได้ โอ้โหตัวนี้เหยื่อเด็ดครับเหยื่อยาง ตัวละยี่สิบบาท <laughs> มาแล้วครับนี่ครับ โปรตีสองโลขึ้นครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ แชมป์เลยครับแชมป์เลยวันนี้แชมป์เลยอ่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวโอเคสุดยอดเลย <laughs> สวยมากเลยครับมาตัวนี้โอ้โห ใช้งามจริงๆวันนี้อาจจะได้แชมป์นะครับวันนี้ อาจจะได้แชมป์ เอาตัวน้อยเข้าหน่อย เอาแต่ปลาน้อย เอาแต่ปลาน้อย เอาแต่ปลาน้อยเอาปลาใหญ่เอาเป็นเออข้อขางก็เอา ข้อขางก็เอา ข้อขางก็เอา แชมป์ปลาเล็ก <laughs> แชมป์ปลาเล็กครับ โอ้แชมป์ปลาเล็กครับผม อ๋อสวยจริงๆ <laughs> แชมป์ปลาเล็ก ก่อข้างก็ยังติดครับ อ้าวทำงานแล้วไม่เห็นเบียกแล้วคัน <laughs> เหยื่อตัวเห็นงานแล้ว <laughs> เห็นงาน เอาละครับนี่เอาอีกแล้ว <coughs> มาถึงเอาอีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้ววันนี้ตัวที่สองครับ กำลังดีมากปลาตัวนี้ กินสปูนนะตัวนี้ สปูนเทพ หนีบเลย โอ้โหไซส์ โคตรสวยเลยครับ ไซส์นี้ประมาณเกือบสองโลเหมือนกันนะครับ อือหืองามสวยมาก สวยจริงๆ ไซส์สวยมากครับ แชมป์ตัวเล็ก แชมป์ตัวเล็กครับ มาแล้วครับแชมป์ตัวเล็ก ตัวใหญ่ให้หัวหัวเรือไปเอาไปเอาตัวเล็กพอ แชมป์ตัวเล็กครับ แชมป์ตัวเล็กครับ อ่าแชมป์ตัวเล็กครับ แชมป์ตัวเล็กแชมป์ตัวเล็กมาแล้ว ถอยเรือเลย ถอยเรือเข้าไปในเอากดเข้าไปใน ถอยเรือเข้าไปอีก ตัวใหญ่
เราเห็นหลังมันหรอจ๊ะ เพื่ออย่าให้เพื่อทำจำไว้
โอ้ยถูกหัว
เห็นเห็นตัวเนี่ยอุ้ยสัตว์ประหลาดพบเพื่อพบเพื่อ พูดกลับเหรอ ปลาคิปเปอร์
เดี๋ยวผมเบิ่งกัน
เปอร์คิปเปอร์ปลา อย่าไปจับเสือกปลาดุดเลยคิปเปอร์คีบปากก่อน
กิปเปอร์เสียวะ
อย่าจับเสือกเลย
กิปเปอร์อยู่ไหน โอ้
โอ้แซ่บ
โอ้
แซ่บเลย
แชมป์ ตัวนี้แชมป์บ่ตัวนี้แชมป์บ่
อ่า เอายกกันกันเนี่ยป้ายกกัน อ่า โย อืม
อยู่ทำงานอีกแล้วตี
อ่า
โตโตที่บอกละหมานี่เอาอีหลีป่ะ
โอ้บักเขียว
เอาอีกแล้ว
บักเขียวแสบดีเลือด
เอาอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวหารูปเดี๋ยวหารูป เอ้าอ่า จะไปกดถ่ายว่ะโอ้ ตายตายตายเอาเอาไหม โอ้เมื่อกี้ลืมกดถ่ายบ่ได้กดถ่ายตาย
บนท้ายวิดีโอป่ะ
โอ้ ตายแล้วปลาขึ้นมาแล้วก็จังถ่ายเอา โอ้
ใส่สามเอาตี หอดสามวะ
น่าจะ
น่าจะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ก่อน โอ้ยเนาะ
เสียไว้ทอดบอกว่าตัวหน่อย
หนึ่งสอง โอ้ ไม้ทอด
เสียมาตัวหน่อย
ไม้นี่แหละที่เพื่อนมันเคยได้ที่เทือปะ
เออ
ว่ามามามาเดียวมันงับเลย เบิ่งเยอะเบิ่งเยอะ โอ้
ไอ้นี่เห็นงานอีกแล้ว
บิ๊กไซบิ๊กไซ ไอ้สามดูนี่ใส่สามแน่นอน อ่า โอเค สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยออกถอยออกนอก
เหยื่อตัวใหม่เว้ยโยสุริ อุ้ย
แค่ว่าหมานี่จอดมาได้ได้บัตร
นิดเดียว เดี๋ยว
เออมึงโตได้มึงโตยื้อยื้อมันจะได้ เขาบอกเขาบอกมาเขาดี
เขาอยู่ครับเขาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อย่าจับสายตาจับสายมือ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เขามีออกจากปุ๊บเออ ตัวนี้อู้ตัวนี้ยาวอ่ะ
ตัวนี้สวยก็ซ้ำตัวของตีเลยซ้ำของตีเลยตัวที่สองตัวแรกเนาะใกล้เคียงกันวะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่
ใกล้เคียงกันเนาะ
ตัวเกือบสาม
ใกล้เคียงกับของตีเลย โอ้ยป่าสวยมาก เหยื่อใหม่เหยื่อใหม่ เหยื่อสุริเห็นการแล้ว ไซส์สวยมากครับ โอ้งามจริงๆงามจริงๆ เอ้ยอย่าดิ้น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 
โอเค ว้าวสุดยอดแต้มใหญ่ตัวนี้แต้มที่สองตัวใหญ่เนาะได้สามเลยป่ะนะ สองเนาะ แต้มใหญ่แต้มที่สองสุดยอดสุดยอด โอ้เบิ่ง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 เสือยังใส่เสือยังมือนี้ใส่เสือยัง ว้าว ใส่เสือยังกูดิ ว้าวโอเคเอาเสือมันเลยนะด้วย
แต่อย่างนี้ต้องอย่างนี้ เอาปลาเนี่ยปลาเนี่ย อืม เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอยู่แนวนี้ นี่ เนี่ยได้แล้ว <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย ประมาณสองเจ็ดเนาะ สองเจ็ดได้ป่ะ สูสีสูสี โอ้เอาอีกแล้วครับปกติวันนี้ทำงานแล้ว อู้ดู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  โอ้โชว์นะ ยอดเลยครับ บนบ่ได้เลยบนละกินรถโอ้โหทำงานไว้สปูนทำงานไว้ <laughs> เออ การเป็นสปูนกับการเป็นด้วยกันนี่หว่า เอ๊ะ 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 เนี่ยเทพเวียงจันทร์นี่ตีใหญ่มากเลยนี่ตีตีไปมาเลย นี่ตีใหญ่มากเนี่ย เรือเรือวะเรือวะเรือวะ สปูนเวียงจันทร์ครับเหยื่อเทพ อ๋อ เฮตีให้เยอะมากมันได้ปลาเด้อเฮตีเด้อเฮตีเด้อได้ปลาเลยนี่ เอาสีเขียวงามมากเลย ขอบคุณมากครับเฮียตีตี ขอล่างอยู่ เออ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เอาอีกแล้วครับตัวที่สามวันนี้ ใสกำลังงาม เยี่ยมเลยโอ้โห ติดครับอย่าอยู่บอกติด ครับเตรียมไป เก็บเปิดไว้ด้วย เก็บเปิดไว้ด้วยนะ เตรียมเก็บเปิดนะ ไง อู้
จะไปจับเชือก
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
จับเชือกมันมันขาดได้
เดี๋ยวจะเย็นเย็น ผมบอก
เจ้าจังสันที่เอา gripper นี่ฟ้ามัน อีกแล้ว
อีกอีกแล้ว โอ้
สุดยอด ยอด
ได้พอดีเลยคนได้ถึงเห็นพอดี เป็นตัวที่ตัว big size ของวันนี้ครับวันที่สองจากซามูไรเบ็ดเดี่ยวครับวันนี้นี่ฮะดูดูไซส์ดูไซส์ครับ เนี่ย
ว้าวบังหน้าเลยเอาบังบังหน้าเลย
ไม่เคยผิดหวัง
ยอดสุดยอด
เชิญ
สามหมู่บ้านนี่เลย
ยอดเลยวันนี้ ผลงานน้ำเทินจากทีมซามูไรเบ็ดเดี่ยวแล้วก็ทีม นครหลวงเวียงจันทร์ ยอด
เออ หนึ่งสอง ขวาง หนึ่งสอง